สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้อยู่กันกับยิ้มหวานนะคะ ยิ้มจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปพบกับบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ ในย่านแพรกษาใหม่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ซึ่งโครงการนะคะมีชื่อว่าพฤกษาวิลล์ 9/1 ค่ะ ภายในโครงการแห่งนี้ค่ะ มีบรรยากาศที่ร่มรื่น พร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ในเรื่องของการเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ติดกับทางด่วนกาญจนาภิเษกค่ะ พร้อมกับมีศูนย์การค้าบริการมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าเมกาบางนา บิ๊กซี มาร์เก็ตวิลเลจ เดอะแจ๊สนะคะ ส่วนในบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามยิ้มเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะและสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่บ้านเลขที่ 244/203 ค่ะ ซอย 8 ของหมู่บ้านนะคะ และสำหรับนะคะบริเวณทางด้านหน้าบ้านค่ะ จะสามารถจอดรถได้ 1 คันค่ะ เป็นบ้านหัวมุมนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็จะได้แอเรียบริเวณด้านข้างบ้านเพิ่มเติมค่ะ เดินเข้ามาจากประตูทางด้านหน้าบ้านนะคะ จะเจอกับห้องโถงค่ะ คุณสามารถที่จะ built-in นะคะเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาตัวใหญ่ หรือจะ built-in นะคะเป็นที่วางทีวีนะคะ ถัดมาค่ะจะพบกับบริเวณนะคะโซนว่างค่ะ สามารถที่จะทำเป็นนะคะห้องรับประทานอาหาร หรือว่าวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้เลยล่ะค่ะ ค่ะและโซนถัดมานะคะด้านหลังค่ะ เรามีการต่อเติมนะคะหลังคาและพื้นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ รวมถึงการ built-in นะคะโซนครัวไว้บางส่วนแล้วค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถค่ะใช้เป็นนะคะห้องซักล้าง หรือว่าครัวไทยก็ได้ค่ะ ค่ะและบริเวณชั้น1นะคะ ยังมี 1 ห้องน้ำค่ะ พร้อมกับสุขภัณฑ์นะคะ ครบครันค่ะ มีฝักบัวสามารถอาบน้ำนะคะ บริเวณชั้น 1 ได้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะคะ บริเวณห้องนอนชั้น 2 กันต่อเลยดีกว่าค่ะ ค่ะและสำหรับบ้านหลังนี้นะคะมีขนาดเนื้อที่ 22.49 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะยิ้มก็อยู่ที่บริเวณห้องนอนที่เป็นห้องใหญ่นะคะ ติดกับบริเวณทางด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนอนห้องนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะวางนะเตียงขนาด 5-6 ฟุต หรือจะวางนะคะเฟอร์นิเจอร์ built-in ต่างๆ ได้นะคะมากมายเลยทีเดียวค่ะ บริเวณรอบห้องค่ะ มีหน้าต่างสามารถเปิดรับลมธรรมชาติและแสงแดดได้นะคะ และยังมีประตูค่ะ ที่สามารถเชื่อมนะคะไปที่ห้องน้ำหลักบริเวณชั้น 2 ได้ด้วยล่ะค่ะ และสำหรับ 2 ห้องนอนนี้นะคะ เป็นห้องนอนเล็กขนาดใกล้เคียงกันค่ะ อยู่บริเวณทางด้านหลังบ้านนะคะ คุณผู้ชมค่ะสามารถ built-in นะคะเป็นห้องสำหรับการแต่งตัวนะคะ แยกพิเศษ หรือว่าจะทำเป็นห้องสำหรับน้องๆหนูๆหรือห้องพระก็เรียกว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ และบริเวณชั้น 2 ของตัวบ้านค่ะ มี 1 ห้องน้ำนะคะ พร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ และฝักบัวนะคะ ไว้สำหรับอาบน้ำบริเวณชั้น 2 ของตัวบ้านค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพฤกษาวิลล์ 9/1 เริ่มต้นที่หน้าแจ๊สอาร์เบิลศรีนครินทร์ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเทพารักษ์ ขับตรงไป 5.8 กิโลเมตรแล้วกลับรถ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยขจรวิทย์ ขับตามทางต่อไปอีก 3 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ถูกใจคุณผู้ชมบ้างหรือเปล่าเอ่ยสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะ ที่สนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อกันได้ถึง 2 ช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และอย่าลืมนะคะ เรามีบริการให้คำแนะนำทางด้านสินเชื่อ และยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับนะคะบ้านและคอนโดเนี่ยเรายังมีให้กับท่านผู้ชมนะคะได้ติดตามกันอีกมากมายเลยละค่ะยังไงอย่าลืมพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้หมดเวลาลงแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ